โอเค好第一个อันที่หนึ่งฮะ先生先生ใช้เรียกมิสเตอร์เนอะไหมมิสเตอร์คุณผู้ชายเริ่มจากคำง่ายๆก่อนอ่า先生先生หรือบางคนอาจจะอ่านเป็นเสียงยาวเป็น先生先生อันนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่สื่อสารได้เข้าใจกันโอเคไหม先生先生คำถามของปันครับถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนี้แซ่หลินควรจะเอาคำว่าหลินไปไว้ตรงไหนดีครับถ้ากดหนึ่งหลิน先生หรือกดสอง先生หลินเริ่มครับ非常好เวลาที่เราจะเรียกโดยมีแซ่เข้ามาประกอบนะครับแซ่จะขึ้นก่อนแล้วค่อยเป็น先生อ่ะหลิน先生หลิน先生อย่างนี้เป็นต้นโอเคไหมคำที่สอง第二个词啊第二个词ดูก่อนยังไง小姐小姐โอเคไหม小姐ปันเคยได้ยินคนพูดว่าสิวเจสิวเจสิวเจนี่ไม่ได้นะคืออะไรสิวเจคืออะไรสิวหัวช้างเหรอนึกออกไหม小姐โอเคไหม小姐อ่าคือคือ miss คือเรียกเป็นคุณผู้หญิงโอเคไหมเรียกคนผู้หญิงหรือจะมีอีกคำหนึ่งครับนั่นคือคำว่า女士女士อ่าคำว่า小姐เนี่ยใน textbook ส่วนใหญ่จะสอนอยู่แล้วแต่คำว่า女士ถ้าเคยได้ยินครับพิมพ์เก้าถ้าไม่เคยได้ยินพิมพ์แปดมาให้ปะหน่อยครับ女士โอเคหลายคนไม่เคยได้ยินนะครับ女士อ่ะพูดตามนะครับก็เราชื่อ说女士女士คำว่า女士เนี่ยก็คือเรียกคุณผู้หญิงแหละแต่มันมักจะใช้ในพวกแบบสถานการณ์ที่เป็นทางการอ่าเป็นเรื่องราวของเอ่อบนเวทีพิธีกรพูดหรือเป็นพวกคำประกาศต่างๆอ่าพวกประกาศตึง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 เลยนะวะอ่าหรือแบบพวกพิธีเปิดพิธีอะไรพวกเนี้ย女士ทุกคนครับถ้ามันบอกว่า女士们先生们มันจะตรงกับวลีภาษาอังกฤษที่ได้ยินบ่อยๆอยู่แล้วเป็นประจำ女士们先生们女士们先生们มันคืออะไรทุกคนบ้าบอไม่เก่งขนาดนี้ขอเสียงเย่หน่อย ถูกต้องครับ女士们先生们ก็คือ ladies and gentlemen นั่นเองมันมีอยู่เกร็ดหนึ่งที่ปันอยากให้ทุกคนรู้นะฮะคำว่า小姐ถ้าในบริบทของความแสลงเป็นคำแสลงเป็นคำที่ไม่ได้เป็นความหมายโดยตรงอ่า小姐ถ้ามาพร้อมกับทัศนคติที่ดูแบบไม่น่าไว้ใจ小姐จะหมายถึงผู้หญิงขายบริการทันทีนึกออกไหมนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายของมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามบริบทนี่คืออะไร小朋友小朋友ยังไง小朋友小朋友อ่ามา小แปลว่าอะไร小คำเดียวโดดๆแปลว่าเล็ก朋友朋友คืออย่างวะ朋友朋友แปลว่าเพื่อน小朋友小朋友เพื่อนตัวเล็กๆอ่าเพื่อนตัวเล็กๆมันก็ใช้เรียกเด็กนึกออกไหมอ่าเราอาจจะแบบอาจจะอายุอายุโตแล้วอ่าแล้วเราไปเรียกเด็กอาจจะแบบเด็กสักแบบสี่ขวบห้าขวบน้องๆอะไรอย่างเงี้ยน้องมองอะไรอยู่เหรอน้องดูอะไรอยู่เหรอ小朋友你在看什么呀เอ๊ะ小朋友小朋友你在看什么呀นึกออกปะอ่าเอองงงไหมเวลาแบบคนที่คุยกับเด็กอะอยู่ๆเสียงตัวเองก็จะกลายเป็นเสียงสองปกติอะดูอะไรอยู่พอคุยกับเด็กดูอะไรอยู่หรอใครเป็นมั่งใครเป็นมั่งเสียงสองมาถ้าใครเป็นแบบนี้ให้พิมพ์สอสอมาให้วันนี้ปันอยากรู้มีใครเป็นแบบนี้ไหมอ๋อต้องมีเสียงสองเวลาคุยกับเด็กอ่า小朋友นะครับผมโอเคไหม小朋友ก็ใช้เป็นคำเรียกเป็นคำสรรพนามได้เลยโอเคไหมครับผมเห็นไหมสอสอมาละแล้วต้องมีมันต้องมีเสียงสองเวลาคุยกับเด็กเงี้ยแต่ไม่ได้ขนาดนั้นครับมีคนบอกแต่ไม่ได้เวอร์ขนาดเราชื่อพูดครับอ่า ขอเป็นเจ้าหนูของเหล่าซื้อได้ไหมคะ ก็อ่า อ่าไปข้อสี่กันดีกว่านะครับผม บาบอ่ะ ข้อสี่ครับ เรียกมนุษย์ลุงอ่าคุณลุง คุณลุงลุงลุงอย่างโน้นอย่างนี้ลุงลุงหิวหรือเปล่าอ่า ลุงลุง ตังตกครับไอ้ชูชู ชูชู อ่านี่ก็เราชื่อโชก็เราชื่อโช ชูชู ไม่เอาชูฉุนะไม่เอาชูฉุขอเป็นซอโซแบบระมัวรินหน่อย ชูชู ชูชู โอเคไหมโอเคไหมเสียง h h เนี่ย เสียงชื่อชื่อชื่อเนี่ยนึกถึงคุณยายใส่ฟันปลอมคุณยายไม่มีฟันแล้วใส่ฟันปลอมแล้วก็จะพูดสอเสือแบบนี้ไปไหนอะลูกอ่ะไปซื้ออะไรลูก ยายจะขอซื้อส้มสักสองสามลูกหน่อย ไอ้สอเสือแบบเนี้ยคือชื่อ ชื่อ ชื่อโอเคไหม เวลาเรียกคุณลุงคุณลุงชูชู ชูชู อืม ชูชู累吗ชูชู累吗แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร ชูชู累吗หรือจะเป็นชูชู您累吗ก็ได้นะชูชู您累吗แปลว่าอะไรขอดูหน่อย มีคนเวลาเวลามีคนคอมเมนต์ชมเราต้องอ่าน เขาบอกว่าน้องบอกว่าเข้าใจง่ายมากเลยอ่ะ ขอบคุณครับ谢谢啊谢谢อ่า叔叔您累吗โอเคไหมคุณลุงเหนื่อยไหม โอเคไหม好ถ้าใครที่เข้าใจแล้วพร้อมจะไปข้อห้าแล้วนะครับพิมพ์เลขห้ามา โอเคไหมใครพร้อมจะไปข้อห้าแล้วพิมพ์เลขห้ามาครับดู คุณลุงเหนื่อยไหมถูกต้องนะ โอเคข้อห้านะครับที่อยู่ก็ ไม่มีคุณลุงแล้วถ้าเป็นเพศหญิงก็เราจะเรียกคุณป้าคุณป้าถูกไหม อันนี้คำนี้อ่านว่าอะไรง่ายมาก ง่ายมากอ่านตามที่รู้สึกเลยครับ อาหยี อาหยี อาหยีโอเคไหมอาหยีอาหยี อาหยีอาหยี 阿姨我给你买了呃鸡腿要不要吃เนี่ยนึกออกไหมไม่ใช่อาหยินนะอาอีอาอีซึ่งจริงๆแล้ว มันก็เป็นที่มาของคำว่าอาอีที่คนไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทยพูดนั่นแหละ โอเคไหมอาอีเนี่ยก็คือมาจากคำว่าอาอีในภาษาจีนกลาง โอเคไหมอาอีซึ่ง เรียกป้าที่ไม่ได้เป็นป้าไม่ได้เป็นป้าแบบในสายเลือดเราก็ได้นะ เรียกคุณป้าที่เราไม่รู้จักตามถนนตามอะไรต่างๆ รวมถึงเรียกพี่เอ่อเรียกคุณป้าแม่บ้าน ที่ทำหน้าที่ทำความสะอาดให้กับอาจจะเป็นแบบบริษัท ให้กับคอนโด ให้กับอะไรสักอย่าง เราก็เรียกเขาว่าอาอีได้เหมือนกัน เป็นการเรียกแบบสุภาพเนี่ยเรียกอาอีถือว่าสุภาพ ถ้าวัยเขายังอยู่ในวัยที่เป็นป้าจริงๆ ถ้าเราไปเรียกผู้หญิงอายุแบบ ยี่สิบ ว่าอาอี อันนี้เขาก็คงโกรธนึกออกไหมเออแต่ถ้าเขาอยู่ในวัยป้าจริงๆ เรียกอาอีก็ถือว่าถูกต้องแล้ว โอเคไหมครับ อาอีอาอีโอเคไหมประมาณนี้ ถ้าเป็นผู้ชายเรียกชูสุถ้าเป็นผู้หญิงเรียกอาหยีนะครับผมนะ เราอยู่ในหัวข้อของ สิบ คำภาษาจีนที่ใช้เรียกคนโดยไม่ต้องรู้จักชื่อ โอเคไหมใช้เรียกคนแบบคนทั่วๆไป คนแปลกหน้าทั่วๆไปถามมามาทันไหมมานานยังคะเอ่อไปครึ่งทางนะครับ คุณมัทรินไปครึ่งทางนะฮะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรดูย้อนหลังได้ใน Youtube นะฮะ เดี๋ยวมันจะไปลงย้อนหลังได้ให้ใน Youtube นะครับผม ไป第六个 <coughs> 第六个ถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้หญิงแต่ว่ายังไม่ถึงขั้น อา อี อ่ะ อืม ยังไม่ถึงขั้น อา อี เราก็เลยเรียกเขาว่า 美女美女美女 ทุกคนครับ ออกเสียงยากจังเลยคำนี้ 美女美女 นึกถึงคำว่าเมนูอาหารทุกคน นึกถึงคำว่าเมนูอาหาร เราพูดว่าเมนูเมนูใช่ไหมใส่จริตเข้าไป ใส่จริตเข้าไป ตัวบิดนิดนึงผมยาวอ๋อแทนที่จะพูดเมนู เมนู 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 ได้ยัง นี่คือการออกเสียงคำว่า เมนู ได้ไหมจริตต้องมา โอเคไหมผมยาว ผมยาว อ่ะ เมนู โอเคไหมได้ไหมเมนู ทีนี้เรามาแยก แยกคำนิดหนึ่ง มันมีความ มันมีที่มาที่ไปยังไง เมนู คำว่าเม คำว่า美แปลว่า งาม โอเคไหมผมยาว <laughs> ผมยาว美女ผมยาว โอเค อ่า美美มางาม อาจจะเคยได้ยินคำว่า美丽美丽ก็คือสวยงามนึกออกไหม美丽อะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้ว女女女แปลว่าผู้หญิง วิธีการออกเสียงคำว่า女อ่าใครทำได้ ให้พิมพ์ ให้พิมพ์ว่าดอเด็ก ถ้าใครทำได้อยู่แล้วนะ การออกเสียงคำว่า女ใครออกเสียงได้อยู่แล้วพิมพ์ดอเด็ก ใครออกเสียงไม่ได้พิมพ์มอม้าให้ปันหน่อย ขอดูทีใครออกเสียงคำว่าหนีได้บ้าง อ่า ถ้าได้พิมพ์ดอเด็ก ถ้าไม่ได้พิมพ์มอม้านะ คำว่าหนีนะครับผม หนีรูปปากเป็นอย่างนี้ ทำปากจูก่อน โอเคไหม แล้วให้รักษารูปปากนี้ไว้ รักษารูปปากนี้ไว้ ริมฝีปากห้ามขยับ แต่พยายามจะพูดสระอี จะไม่ใช่หนู หนู หนู แต่จะเป็น หนู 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 ได้ยัง ได้ยัง หนู อ่า 美女美女ถ้าริมฝีปากขยับต้องฝึกเพิ่ม ใครออกเป็น 美女美女อย่างนี้ อีกนิดหนึ่ง ไม่หนีริม ริมฝีปากไม่ควรขยับ ขอเป็น หนี หนีใครได้แล้วพิมพ์หกหกหกมา เร็วๆๆใครทำได้แล้วพิมพ์เร็วๆมา หกหกหก ครับ โอเคไหมโอเคไหมหนีทีนี้ครับ มันก็จริงๆแล้วถ้าแปลตรงตัวเนี่ย ก็คือว่า คำว่าเหมหนีเนี่ย ถ้าแปลตรงตัวเลยนะ มันก็คือผู้หญิงงามนั่นแหละ อ่า เหมือนคน คนไทยจะเรียกคนสวย สั่งอาหารหน่อย อย่างเงี้ย ได้ไหม เออ ประมาณนี้ เหมหนีเหมหนีได้นะ ได้นะ เออ แต่ว่าการเรียกเหมหนีเนี่ย ถือว่าอยู่ในระดับที่ เอ่อ ใช้ได้ทั่วๆไปเลยนะ ไม่หยาบคาย ไม่แทะโลม โอเคไหม เหมหนีเหมหนีอย่างนี้โอเค ถือเป็นการเรียกแบบ เอ่อใช้ได้ในทุกสถานการณ์ โอเคนะ 美女美女นะครับผม ทีนี้ถ้าเป็นผู้ชายบ้างนะ ถ้าเป็นผู้ชาย ใช้คำว่าอะไรดีครับ ถ้าเป็นผู้ชายบ้างเราจะใช้คำว่า 帅哥帅哥帅哥สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือ อย่าไปเป็นสระอวยอยักษ์เป็นอวยอวยอวย ไม่เอาไม่เอาช่วยเกอไม่ใช่ช่วยเกอมันคือช่วยช่วยโอเคไหมออกให้ครบทุกเสียงช่วยช่วยอ่า帅哥帅哥จริงๆแล้วมันก็เป็นอยู่ในซีรีส์เดียวกันกับ美女เมื่อกี้นี้นั่นแหละ ดูนะช่วยแปลว่าอะไรครับช่วยช่วยแปลว่าหล่อครับ โอเคไหมช่วยแปลว่าหล่อแหมสังเกตให้ดีนะ มันแตกต่างจากคำว่าชื่อในเหล่าชื่อนะ ตัวนี้คือช่วย ตัวนี้คือชื่อช่วยแปลว่าหล่อ แต่ชื่อเนี่ยมาจากคำว่าหล่อชื่อโอเคไหมขีดแค่ขีดนี้ขีดเดียวกลายเป็นอีกคำหนึ่งแล้วนะ โอเคไหมทุกคน ใครคิดว่าปันหล่อ ใครคิดว่าปันหล่อ ให้พิมพ์ลอลิง โอเคไหมกล้าถามก็ต้องกล้าตอบทุกคน ใครคิดว่าปันหล่อให้คอมเมนต์มาว่าลอลิง โอเคไหมโอเค ประมาณนี้ ต่อมา เกอเกอมาจากเกอเกิดก็ได้นะเกอเกิดคือพี่ชายใช่ไหมอืม มาถึงก็ก็ยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมช่วยเกอเนี่ยภาพอยู่นี่ไง นี่ไง เออใช่ไหม เจ เอ็น ยุ้ยใช่ไหมแม่ยุ้ยโอเคไหมโอเคไหมช่วยเกอก็ใช้เรียกผู้ชาย ก็สุดหล่อนั่นแหละเออแต่พอเป็นภาษาไทยบอกสุดหล่อมันฟังดูแบบสยิมกึ๋ยเนอะไหมแต่ช่วยเกอภาษาจีนมันแบบเออมันมันธรรมดากว่านั้น มันเรียกได้ทั่วไปกว่านั้นเนอะไหมซึ่งทั้งหกและเจ็ด美女帅哥เนี่ยสามารถเอาไว้ใช้เรียกพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารได้เลย โอเคไหม อ่าเราไม่จำเป็นต้องเรียกพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารว่า服务员เสมอไปก็ได้ อ่าถ้าก็เป็นผู้หญิงเราก็เรียกเขาว่า美女อ๋อเขาอาจจะแบบเฮ้ยฉันสวยว่ะรีบหันเลย เหมือนกันได้เหมือนกันนึกออกปะแบบเรียก帅哥เฮ้ยเรียกกูแน่เลยนึกออกปะหันได้เหมือนกันโอเคไหมครับ美女帅哥ใช้เรียกพนักงานในร้านอาหารได้โอเคไหมเห็นไหมห้องเราซื้อมินิมอลมาก เพราะว่าที่มันรกๆอะอยู่นอกเฟรมไง โอเคอือ 小姐ได้ไหมได้ครับแม่ยุ้ยแม่ยุ้ย小姐ปันสอนไปในคำต้นๆแล้วอ่าแต่แม่ยุ้ยเพิ่งเข้ามานะโอเคไปครับ第八个คำที่แปดครับอ่านว่าอะไร师傅师傅โอเคไหม师傅คนขับรถสมมติว่าเราเราไปนั่งแท็กซี่อ่าอาชีพคนขับรถเนี่ยเขาเรียกว่าซือจีซือจีคืออาชีพคนขับรถแต่ไม่ควรในเราในฐานะผู้โดยสารไม่ควรเรียกคนขับรถแท็กซี่ที่ขับให้เราว่าซือจีดูไม่ให้เกียรติดูเหยียดนึกออกไหมเราในฐานะผู้โดยสารให้เรียกคนขับรถแท็กซี่ว่า师傅เอ้ย师傅โอเคไหม师傅师傅เนี่ยมันเอาไว้ใช้เรียกคนที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญในด้านหนึ่งหนึ่งพอนึกภาพออกไหม师傅คำที่เก้าครับคุณลุงคุณป้าอะไรไปแล้วถ้ามันขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแก่กว่าคุณลุงแล้วอันนี้เป็นรุ่นคุณปู่แล้วลองนึกภาพนะในเอ่อในประเทศไทยเวลาที่เราเจอคุณคนแก่ผู้ชายตามท้องถนนอะไรก็แล้วแต่สมมุติว่าเราอยากจะเข้าไปช่วยเขาข้ามทางม้าลายอย่างเงี้ยบางคนอาจจะใช้คำว่าคุณปู่เอ้ยปู่ปู่แต่ที่ปันได้ยินบ่อยกว่าคือตาตาคุณตาคุณตาถูกไหมถูกไหมแต่ในภาษาจีนครับเขานิยมใช้เย่เย่ที่แปลว่าคุณปู่เขาจะไม่เรียกคนเขาจะไม่เรียกคนแปลกหน้าแก่ๆผู้ชายว่าไหว้กงอย่างเงี้ยไม่มีใครพูดไหว้กงแบบนั้นไม่มีใครเรียกเอาไหว้กงมาเป็นสรรพนามแต่ใช้เย่เย่ได้ โอเคไหม คุณปู่คุณปู่ อ่า爷爷要我帮你吗ประโยคนี้แปลว่าอะไรครับ爷爷要我帮你吗爷爷要我帮你吗อ่า กดหนึ่งถ้า爷爷要我帮你吗แปลว่า คุณปู่รู้จักผมไหม หรือกดสอง爷爷要我帮你吗คุณปู่ให้ผมช่วยคุณไหมหรือให้หนูช่วยคุณปู่ไหมมา非常好啊爷爷要我帮你吗หรือ要我帮您吗ก็ยิ่งดีนะคุณปู่ให้ผมช่วยคุณไหม อ่าให้ผมช่วยคุณไหม เนื้อไหม เอาล่ะทุกคนลองเดาได้ไหมว่าคำที่สิบ คำที่สิบมันจะต้องเป็นคำว่าอะไร ในเมื่อคำที่เก้าคือคุณปู่ อ่า คำที่สิบมันน่าจะเป็นคำว่าอะไร คิดว่าไงคิดว่าไง ภายในหนึ่ง สอง สามนี้ ไหนในครับ อ่ะไหนในคุณย่า นึกออกไหม เวลาในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะแบบยายยายไปไหนหรอ ยายยายให้ช่วยไหมใช่ป่ะ แต่ในภาษาจีนนิยมใช้คำว่าคุณย่าในการเรียกครับ ไหนไหน ไหนไหน โอเคไหม ไหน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 แปลว่าคุณย่านั่นเอง โอเคไหมไหนไหน ไหนไหน เดไม่ดี ทุกคนครับ หมดไปแล้วสิบคำ หมดไปแล้วสิบคำ จำคำว่าอะไรได้บ้าง พิมพ์มาหน่อยสิ ขอดูหน่อย จำคำว่าอะไรได้บ้างขอดูหน่อยอ่าในบรรดาสิบคำนี้ไม่ใช่ นายนายพิมพ์แยกอย่างนั้นไม่ได้นะทุกคนอรพันธ์ครับ พิมพ์แยกอย่างนั้นไม่ได้อ่านี่คือหนึ่งคำนายไม่ใช่แบบ พิมพ์แยกสี่ตัวไม่เอานะอันนี้นะนายตัวหนึ่งนี่นายตัวหนึ่งนะ ซึ่งนายตัวเดียวแบบไหนโยโดดแปลว่านมไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับนายนายคุณย่าโอเคไหม นายนายคุณย่าจำคำว่าอะไรได้บ้างในสิบคำครับช่วยปัน list ให้ดูหน่อยอ่า list ให้ปันดูหน่อยโอเคไหม โอเคไหม เอาล่ะทุกคนและปันก็อยากจะบอกว่าปันนั้น Attentionchinese นั้นมีถึงห้าช่องทางนี้ให้ติดตามกันนะครับผม อย่าลืมไปติดตามให้ครบทุกช่องทางนะฮะ อย่าลืมไปติดตามให้ครบทุกช่องทาง นั่นก็คือ Tiktok YouTube Instagram Facebook และ Line นะครับผม การไลฟ์ทุกๆ ครั้งปันจะลงย้อนหลังให้ใน YouTube นะครับ ใครที่อยากจะกลับไปดูซ้ำ สามารถไปดูได้ใน YouTube เลยนะครับ นอกจากนี้ YouTube ยังมี YouTube Membership เป็นการสมัครรายเดือนได้ด้วย สมัครรายเดือนเป็นยังไงก็คือคอร์สภาษาจีนที่ปันเปิดเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเป็น beginner one ก็คือเริ่มตั้งแต่ศูนย์เนี่ย สามารถเลือกไปสมัครเป็น YouTube ก็ได้ ในนั้นก็จะมีหมดเลย ยี่สิบห้า คลิป แล้วก็เดือนละ หกร้อย บาทดูไปนึกออกไหมถ้าเกิดว่าสามารถดูให้จบคอร์สได้เร็ว ก็จะประหยัด อ่าอาจจะแบบ หกร้อย บาทดูได้เลย หนึ่ง คอร์สเต็ม แทนที่จะไปจ่ายเต็มๆ สองพันห้าร้อยนึกออกไหมโอเคไหมแล้วก็ Instagram Facebook แล้วก็ Line นะครับ Line ก็คือ at อย่าลืมใส่ at ด้วยนะครับ at attentionchinese โอเคนะ โอเคนะ ติดตามครบหรือยัง ถ้าครบแล้วให้พิมพ์ ห้าห้าห้า มาสิ ติดตามครบหรือยัง ถ้ายังไม่ครบพิมพ์ หนึ่ง สอง สาม มา ถ้าครบแล้วพิมพ์ ห้าห้าห้า มาครับ Tiktok YouTube Instagram Facebook Line แคปหน้าจอไปเลยก็ได้นะฮะ แคปหน้าจอไปเลยก็ได้ โอเคไหม ยังไม่ครบรีบ ถ้ายังไม่ครบรีบไปติดตามเลยนะทุกคน โอเคไหมติดตามให้ครบนะฮะ ติดตามให้ครบ T ยิฟ T ยิฟ และ Line โอเคไหมต้นน้อย Beauty you are the best ห้าห้าห้า มาแล้ว และปันก็พูดลอยๆเลยครับ เข้าสู่ช่วงพูดลอยๆนะฮะว่าเรียนจีนกับปันเถอะนะฮะ เรียนจีนกับปันกันเถอะนะครับผม สมัครครั้งเดียวเนี่ยก็เรียนคอร์สนั้นได้ตลอดชีพ โอเค ทุกคน ดีไม่ดี ดีนะครับผม อ่า ก็จะเรียนได้ทั้งรอบสดและรอบเทป อ่า เหมาไปเลย โอเคไหม beginner หนึ่ง มันจะมี สาม คอร์สตอนนี้ beginner หนึ่ง beginner สอง beginner สาม นะครับผม ดูรายละเอียดเนื้อหาอะไรต่างๆได้ ทัก Line มา อ่า ทัก Line อันเนี้ย ทัก Line อันเนี้ย attentionchinese เนี่ย แล้วก็มาคุยกับมันได้นะครับ โอเคไหม ถ้าเกิดว่าสมัครแยกคอร์สเดียวเนี่ย มันจะมา อย่าง beginner หนึ่ง อย่างเงี้ยจะ สามสิบเจ็ดจุดห้า ชั่วโมง สามสิบเอ็ด ชั่วโมง สามสิบเจ็ด ชั่วโมงครึ่งนะครับผม ราคา สองพันห้าร้อย บาท ก็จะตกชั่วโมงละประมาณ หกสิบ บาทอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเหมาไปเลย beginner หนึ่ง beginner สอง beginner beginner หนึ่ง beginner สอง beginner สาม นะครับ beginner หนึ่ง สอง สาม ถ้าเหมาไปเลยทีเดียวจ่ายทีเดียว หนึ่งร้อยหกจุดห้า ชั่วโมง ก็จะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เนื้อหาก็จะตกชั่วโมงละประมาณแบบ ห้าสิบ บาทอะไรเงี้ยนึกออกป่ะ ถูกเวอร์ โคตรถูกนะครับผมแล้วก็ดูย้อนหลังได้ยาวๆตลอดชีวิตไม่มีวันหมดอายุ โอเคไหมโอเคไหมผ่อนจ่ายผ่านบัตรได้ไหมได้นะครับ ถ้าไปสมัครใน Lazada Shopee อะไรเงี้ยสามารถผ่อนจ่ายผ่านบัตรได้นะครับ แต่ว่าเออถ้าเกิดว่าหาลิงก์ไม่เจออะไรเงี้ย add Line มาคุยกับบันก่อนได้ปันจะส่งลิงก์การซื้อการอะไรต่างๆ ให้การชำระเงินอะไรต่างๆให้ โอเคไหมโอเคไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหมโอเคไหมครับ ใครที่สนใจพิมพ์สนใจมานะครับ สนใจพิมพ์สนใจมานะครับก็สำหรับรอบสดของ Beginner ทู นะครับกำลังจะเริ่มต้นในวันเสาร์นี้แล้วนะฮะแต่ว่าถ้าใครไม่ได้สะดวกเข้ารอบสดไม่เป็นไรเลยนะครับผม ก็สามารถที่จะดูเป็นเทปเป็นลักษณะคอร์สออนไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเนื้อหาเดียวกันนะครับ สอนเป็นจีนตัวย่อนะครับเป็นจีนจีนแผ่นดินใหญ่นะครับผมนะครับนะครับ ประมาณนี้ โอเคไหม